สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิชฌาย์ ศรีโคตร ตำแหน่งศึกษานิเทศก์ วิทยาฐานะศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้มีการประกาศใช้มาตรฐานหลักสูตรการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พ.ศ. 2560 โดยเพิ่มเติมสาระที่ 4 เทคโนโลยี ซึ่งมีวิชาวิทยาการคำนวณ Computing Science ที่ประกอบด้วยองค์ความรู้หลัก 3 ด้าน ได้แก่ 1. วิทยาการคอมพิวเตอร์ เช่น การแก้ปัญหา Coding การใช้ตรรกะ 2. การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการแก้ปัญหา 3. การใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยและรู้เท่าทัน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท ได้ร่วมกันขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและโค้ดดิ้ง เพื่อให้การพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้สอดคล้องกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และสามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนรายบุคคล กลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ได้สำรวจสภาพปัญหาและความต้องการในการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ พบว่าสภาพปัจจุบันในการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณในภาพรวมสามารถสรุปได้ว่าทั้งผู้บริหารและครูมีความคิดเห็นต่อสภาพปัจจุบันอยู่ในระดับมาก สภาพปัจจุบันของสื่อการเรียนการสอนและสิ่งแวดล้อมในห้องเรียนนั้นอยู่ในสภาพที่พอใช้ได้ ซึ่งประเด็นนี้อาจเกิดจากงบประมาณ การจัดกิจกรรมต่างๆ นั้นยังไม่ตอบสนองต่อความแตกต่างของนักเรียนมากเพียงพอ ปัญหาในการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สภาพปัญหาในการเขียนโปรแกรมด้วยวิธีปกติ Coding เป็นเรื่องที่มีปัญหามากที่สุดเมื่อเทียบกับปัญหาด้านอื่นๆ ทั้งนี้ เพราะการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์มีหลายขั้นตอนและต้องใช้ความคิดเชิงระบบ รวมทั้งความสามารถในการเลือกใช้คำสั่งโปรแกรมต่างๆ อย่างถูกต้อง ซึ่งอาจจะเป็นเพราะครูยังขาดความเข้าใจในเนื้อหารายวิชาที่เหมาะสมกับระดับของนักเรียน ความต้องการในการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ จากผลการวิเคราะห์ความต้องการในการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณในภาพรวมสามารถสรุปได้ว่า ครูมีความคิดเห็นตรงกันต่อความต้องการในระดับมาก โดยครูมีความต้องการการอบรมจากสภาพปัญหา และความต้องการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ เล็งเห็นความสำคัญ จึงจัดทำโครงการ การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ Coding ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 สำหรับครูโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ เพื่อจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียน พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์และทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โดยใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ของครูที่มีวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practices ที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาผู้เรียนเป็นนักประดิษฐ์เป็นนวัตกรที่สามารถเผยแพร่องค์ความรู้ด้วยระบบคลังสื่อดิจิทัล
ในคำถามแต่ละกลุ่มอาจจะไม่เข้าใจ ถ้าไม่รู้แบบเดิมอยากสงสัยถามครับ
ตามภารกิจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ในการร่วมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ
ครูครับคนนี้ ทำยังไงครับอ้าวเธอไม่อ่านโจทย์ดูล่ะเธออ่านไม่ออกหรือไง ก็จะมาประมาณ
การพัฒนาทรัพ รูปแบบสำหรับใช้ในการปฏิบัติการนิเทศการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ Coding คือ รูปแบบการนิเทศ PICERP Model ดังนี้ 1. การวางแผนการนิเทศ คือการปรึกษาประชุมเตรียมความพร้อม เลือกประเด็นปัญหาตามความต้องการ จัดทำแผนการนิเทศ เสนอโครงการ กำหนดวัน เวลาที่ 2 การให้ความรู้ คือขั้นตอนของการให้ความรู้ เพื่อให้เข้าใจถึงสิ่งที่จะดำเนินการอย่างไร ด้วยการอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ Coding ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 3. ปฏิบัติการนิเทศด้วยกระบวนการชี้แนะและระบบพี่เลี้ยง คือการดำเนินการนิเทศใช้กระบวนการชี้แนะและระบบพี่เลี้ยง เพื่อส่งเสริมศักยภาพการจัดการเรียนรู้ที่คอยให้คำแนะนำปรึกษา 4. การประเมินผล คือการวิเคราะห์และประเมินจากกิจกรรมการนิเทศ เป็นขั้นตอนที่ผู้นิเทศประเมินผลหลังจากการนิเทศ 5. การเสริมสร้างกำลังใจ คือขั้นตอนการเสริมแรงของผู้นิเทศ หรือผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อให้ผู้รับการนิเทศมีความมั่นใจและเกิดความพึงพอใจในการปฏิบัติงาน 6. การเผยแพร่ผลการนิเทศ คือขั้นตอนการนำผลจากการรายงานมาเผยแพร่ นำเสนอผลงานที่มีการปฏิบัติที่ดี ในรูปต่างๆ ผลงานที่เกิดจากการนิเทศด้านการพัฒนาตนเอง ใฝ่เรียนรู้พัฒนาตนเองเป็นประจำ จากศึกษาด้วยตนเองอบรม จากสถาบันต่างๆ การใช้สื่อในการจัดการเรียนรู้แบบ Active ด้วย ClassPoint และนำไปขยายผลให้โรงเรียนที่มีความสนใจจนได้รับ เกียรติบัตร ClassPoint Code แห่งประเทศไทย การขับเคลื่อนการใช้สื่อและสร้างสื่อในคลังสื่อดิจิทัลของสพฐ.ด้านการวิจัย ร่วมแลกเปลี่ยน ให้คำปรึกษากับโรงเรียน ครูทั้งในและนอกสังกัด ผลที่ปรากฏคือมีงานตีพิมพ์ร่วมกับครูและครูที่ให้คำแนะนำ มีงานวิจัยเผยแพร่ในวารสารการวิจัยนานาชาติที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ โรงเรียนมีนวัตกรรม 1 โรงเรียนนวัตกรรม ปีการศึกษา 2566 คือโรงเรียนถนนหักพิทยาคมด้านหลักสูตรและการนิเทศ การจัดการสอนแบบบูรณาการโคดดิ้งกับอารยเกษตร การจัดการเรียนรู้ด้วยโครงงานคอมพิวเตอร์ ร่วมแลกเปลี่ยน ให้คำปรึกษาต่อยอดโครงงานนักเรียนไปแข่งทักษะงานวิชาการครั้งที่